กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ และนักสะสมพระเครื่องนะครับที่กำลังศึกษาพระเนื้อผงปูนนะครับไม่ว่าสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือวัดเกศชโยนะครับหรือแม้กระทั่งวัดอื่นๆนะที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับด้วยเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150ก็ได้หรือ750ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
วันนี้ผมก็ได้นำพระสมเด็จนะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับมาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้นะครับแล้วก็ถือโอกาสนำมาโปรโมทให้กับเจ้าของพระด้วยนะครับ พระองค์นี้นะครับก็เป็นพระที่ผ่านสภาพการล้างมานะดูได้เลยนะครับ ล้างมาแน่นอนอาจจะล้างมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเพราะว่ารักเดิมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนมีรักนะ เพื่อนๆดูให้ดีเห็นไหมฮะเนื้อพระนี่ก็เป็นลักษณะปูนสุกกับปูนดิบผสมกันนะครับเนื้อพระค่อนข้างจะหยาบพระเป็นพระที่แก่มวลสารนะครับ ก็เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางให้กับแฟนๆพระเครื่องนะครับที่กำลังเก็บสะสมพระสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังนี่มีนะครับตั้งแต่ยุคกลางยุคต้นยุคปลายนะครับ ก็ สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้หลายวัดนะครับแต่ถ้าเป็นในกลุ่มพระวัดระฆังนะครับ ก็จะพิจารณานะเหมือนกันทั้งหมดเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ อาจจะแตกต่างสีสันวรรณะอาจจะแตกต่างพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับแต่จะหลักสำคัญนะเราต้องดูที่ความเก่าของเนื้อพระนะครับ สีสันวรรณะของพระนะน้ำว่านน้ำมันตังยิ้วนะครับที่เขาใช้สัดส่วนผสมเนี่ยอยู่ในรูปแบบยังไงนะครับ องค์นี้ก็ออกเหลืองนะครับเหลืองนะขาวๆก็เป็นลักษณะแคลไซต์นะครับที่งอกที่เกิดขึ้น นะครับเมื่อก่อนในองค์นี้นะครับกลุ่มฝ้าขาวก็จะปกคลุมนะเจ้าของเดิมเขาก็ล้างเห็นไหมเมื่อล้างเราก็จะเห็นกลุ่ม ฝ้าขาวๆเห็นไหมเนื้อขาวๆยังคงอยู่เพราะว่าอะไรเพราะแคลไซต์ในปูนสุกเนี่ยที่เขางอกอยู่ในเนื้อแล้วเนี่ยนะครับขัดล้างยังไงก็ออกไม่หมด นะครับออกไม่หมดเพราะว่าอะไรเพราะก็เป็นที่เนื้อพระ นะครับไม่ได้เป็นลักษณะการโปะแต่ง นะครับเราต้องทำความเข้าใจด้วย เห็นไหมดูมวลสารนะครับเป็นพระที่แกะมวลสาร นะองค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับเพื่อนเนื้อสวยนะครับแล้วก็แท้ดูง่ายด้วย นะครับ พิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับถ้าท่านใดได้รับชมนะในช่อง YouTube นะครับสนใจจะแบ่งปันนะครับ องค์นี้เจ้าของเปิดไว้ที่ 30,000 บาทนะครับเพื่อนก็โทรมาพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับ 30,000 นะ พระเนี่ยนะสมบูรณ์สวยงามเลยนะครับไม่หักนะ เพื่อนๆดูด้านหลังเห็นไหม เนื้อนี่เป็นก้อนเลยนะครับปูนนี่งอกขึ้นมาเป็นไข นะ มวลสารที่เป็นจำพวกเม็ดผงก็เยอะ นะครับเห็นไหม เป็นก้อนๆเลย นะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสพบเจอนะครับลักษณะเนื้อหาอย่างนี้หรือมีพระอยู่ที่บ้านนะครับให้ท่านมั่นใจได้นะครับ ความแห้งเก่าอย่างเงี้ยนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของปูนเปลือกหอยนะครับ ดูด้านหน้าน้ำว่านจะขึ้นเยอะนะครับก็เป็นธรรมดาพระสมเด็จเนี่ยนะครับของแท้เนี่ยไม่ใช่ว่าสีกับด้านหน้าด้านหลังจะเท่ากันทุกองค์นะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำว่านและน้ำมันนะครับจะงอกอยู่ในจุดด้านหน้าหรือด้านหลัง นะแต่ละองค์สีก็ไม่สม่ำเสมอกันนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะการ งอกของน้ำว่านนะครับก็คือสัดส่วนของน้ำว่านที่ผสมลงไปนั่นเอง นะครับ ใจหลักสำคัญเนี่ยเราต้องดูที่1นะครับความแห้งเก่านะครับความแห้งลักษณะการยุบตัวหดตัวนะครับลักษณะการงอกของน้ำว่านน้ำมันเป็นธรรมชาติหรือเปล่ากลุ่มปูนนะครับ นี่คือกายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราเนี่ยพิจารณาเบื้องต้นได้นะครับเราพิจารณาเบื้องต้นได้เลย นะ เนี่ยถ้าเราดูลักษณะเนื้อเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องลงกล้องถึงไม่พกกล้องกำลังขยายสูงๆก็สามารถที่จะ พิจารณาได้นะครับพิจารณาได้ นะความแห้งเก่าตามสภาพนะครับพระที่ใช้มากพระที่ล้างพระที่ไม่ล้างนะครับเราก็ต้องแยกแยะจำแนกแต่ละประเภทไป นะครับ ทำไมพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับเห็นไหม ไม่ว่าหลักวิทยาศาสตร์นะครับหรือคนที่เขาศึกษากันจริงเห็นไหมพระสมเด็จวัดระฆังแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันทั้งมวลสารทั้งเนื้อทั้งสีสันวรรณะนะครับก็มีแตกต่างกันไปแต่ก็แท้เหมือนกัน นะครับแท้ในที่นี้ก็หมายถึงเป็นพระแท้ที่ทันสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับต้องมีอายุการสร้างเกิน150 ปีขึ้นไป นะครับ ถ้าเป็นวัดระฆังเนี่ยนะเกิน150 ปีทุกองค์นะฮะ เพราะวัดระฆังถ้าเราเทียบพระยุคท้ายสุดนะครับก็เป็นพระชุดวัดสะตือนะครับยุคหลังสุดแล้วนะ สร้างบรรจุกุเอาไว้นะครับปี 2400 นะ414นะ13 14นะครับนั่นคือชุดท้ายสุด ถ้าวัดระฆังเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับนี่เกิน150 ปีแน่นอน นะอบไม่ได้นะครับเพื่อนใครบอกว่าโปะแต่งได้นะครับลักษณะกายภาพอย่างนี้โปะแต่งไม่ได้นะครับ มันจะใช้วิธีไหนในการทำอ่ะ นะดูลักษณะของน้ำมันดูน้ำว่านดูปูนที่งอก เห็นไหมมึงจะมาโปะแต่งรายละเอียดเหล่านี้ได้ไงนะครับ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าแท้ดูง่าย นะ ดูทั้งมวลสารดูทั้งปูนเห็นไหมดูทั้งความแห้งเก่า นะครับ พิมพ์ฐานแซมเนี่ยนะครับมีหลายแม่พิมพ์นะครับเพื่อนในพระวัดระฆังนะครับมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ ฐานแซมเนี่ยนะครับผมก็มีพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กที่เป็นเล็กเท่ากับพิมพ์คะแนนเนี่ยนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่าพิมพ์ย่อมเนี่ยนะพิมพ์เล็กเนี่ย ย่อมเคืองนะครับพิมพ์เคืองก็กลางมาใหญ่นะครับ ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่นะครับใจหลักสำคัญดูที่เนื้อเป็นหลักนะครับดูที่เนื้อหาเป็นหลัก นะครับองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับเนื้อจริงองค์จริงก็สวยเนี่ยผมพยายามถ่ายเพื่อได้เห็นเนื้อนะครับเห็นสีสันวันนะนะ เจ้าของเปิดมาไม่แพงนะครับเพื่อนเปิดมาไม่แพงนะครับ 30,000 นะ ถ้าท่านใดได้รับชมนะครับในช่อง YouTube ของช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ท่านสนใจจะแบ่งปันอยากจะเช่าหาจะเก็บสะสมนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0968184377 นะครับทักมาได้เลยนะ นัดดูพระได้นะครับโทรมาพูดคุยต่อรองราคาได้นะก็ไม่ตั้งราคาจนแพงเวอร์เป็นหลักแสนหลักล้านนะครับคนอื่นเนี่ยเขาได้มีกำลังทรัพย์นะครับในการที่จะจับต้องได้ด้วยนะครับเพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับปัจจุบันเนี่ยนะ คนเขารู้กันว่าพระเนี่ยสร้างเยอะนะครับไม่ได้สร้างน้อยๆแล้วแต่ว่าใครจะนิยมชมชอบพิมพ์ไหน นะครับก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่บุคคลนั้นๆที่เขาชอบนะครับ บางคนเขาก็ชอบไปพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์เจดีย์พิมพ์เส้นด้ายก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นในแม่พิมพ์วัดระฆังเนี่ยมีเยอะนะครับโดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มอกวีอกกระบอกนะครับเยอะพิมพ์ใหญ่ล่ำพิมพ์ใหญ่จักรพรรดินะครับ แต่ส่วนมากถ้าเป็นโซนพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนี่ยนะครับจะเป็นพระที่สร้างยุคปลาย นะครับเป็นพระที่สร้างยุคตังอิ้วยุคน้ำว่านนะครับ นะนั่นคือลักษณะของเนื้อพระนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับตามประวัติในยุคแรกๆนะครับ ส่วนมากแล้วพุทธศิลป์พิมพ์ทรงจะไม่ค่อยสวยงามไม่ใช่เป็นลักษณะการแกะแม่พิมพ์ของช่างหลวงนั่นเองนะครับ พระนอกพิมพ์เห็นไหมที่เป็นพิมพ์ชาวบ้านทั่วไปแท้เยอะแยะนะครับแต่เซียนเนี่ยนะครับมันไม่ได้รู้จริง ไอ้พวกเซียนห้างไอ้พวกเซียนตระกูลท่าทั้งหลายนะครับพวกไอ้พดมะพร้าวไอ้ตระกูลบางนะพวกนี้ก็ไม่ได้รู้จริงเกิดไม่ทันนะครับมันก็เกิดไม่ทันมันก็รู้ไม่มากไปกว่าเราหรอกนะครับ มันศึกษาแต่ตำหนินะครับเอาแต่ตำหนิ ที่มาเขียนมโนกันเอาเองนะครับมาตีพิมพ์กันเอาเอง นะไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆนะครับไม่ได้เจาะลึกลงรายละเอียดทางกายภาพของเนื้อปูนนะครับหรือมวลสารนะครับในกลุ่มสายสมาคมพระเกเนี่ยนะครับ ตระกูลท่า เขาเล่นอะไรนะครับก็เล่นพิมพ์นะเล่นความคมนะครับปัญญาอ่อนนะ เล่นมวลสารก็เล่นเฉพาะ3อย่างนะครับเม็ดดำเม็ดแดงหินเทานะครับ3อย่างทั้งที่พระสมเด็จนะครับมวลสารมีเป็น108นะครับเพื่อนๆนะ แล้วเม็ดดำเม็ดแดงหินเทาเนี่ยเก๊เยอะนะครับ ยิ่งเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ที่เซียนตีพิมพ์เนี่ยนะครับ เก๊เยอะ นะ มวลสารจริงๆเนี่ยนะครับมีทั้งแร่มีทั้งดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับชิ้นว่าน นะเม็ดดินเม็ดทรายนะครับปวดหินต่างๆนะ ที่มาจากดินอีกต่างหากเยอะนะครับ เจ็ดโป่งนะก็เป็นเจ้าพวกหินดินสีนะครับ เราแยกแยะออกได้ง่ายนะ ไม่ใช่ตามเซียนนะครับพวกเซียนห้างมันก็เล่นอยู่แค่นั้นนะครับความคมนะพิมพ์ต้องคมต้องชัดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมึงเอาส่วนไหนเป็นตัววัดนะครับมึงเอาไม้บรรทัดเอาตารางสัดส่วนไหนเป็นตัววัดว่ามันคมแค่ไหนนะ มึงไม่มีอะไรนะครับมันกำหนดกันเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับ พวกนี้ทำคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละเช่าพระที5 ล้าน10 ล้านนะครับทำคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละนะครับมึงเช่ามาแค่หลักพันหลักหมื่นนี่แหละนะครับเพราะมึงมีลูกน้องนะไปเหมาไปคว้านซื้อมาแล้วมึงมาคัดนะครับพอมาอยู่ที่มึงเนี่ยมึงตั้งราคาเลยนะครับโอ้องค์นี้จับมา10 ล้านองค์นี้เช่ามาจากคนนั้น25 ล้านนะฮะขี้โม้ทั้งเพจ นะขี้โม้โกหกนะครับ นี่แต่จะขายของมันนะราคาเป็นแพงนะครับถ้าให้เช่าเนี่ยนะผมเห็นไม่เคยเช่าของใครนะครับที่เป็นแฟนพระเครื่องนี่แห่กันไปนะที่มันถ่ายคลิปลง YouTube ว่าโหของเราเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะ ไม่เคยเช่าของใครนะครับ ยิ่งนำไปเยอะยิ่งนำไปเป็น สัก200-300 องค์นี่ยิ่งเสียเวลานะครับมันไม่ดูเลยนะบอกได้เลยว่าพวกนี้จะไม่ดูเลยนะครับถ้าเป็นพระชุดเบญจเนี่ยนะฮะมันเจ้าตังที่ไหนมาเช่าหนา นะครับ มันกำหนดว่าโหแบบนี้รับเช่าองค์เป็นล้านเนี่ย นะครับคือการหลอกลวงนะครับการพูดแต่ปาก นะใครก็พูดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางในการศึกษาพระเนี่ยนะครับ เราต้องศึกษาที่เนื้อพระเป็นหลัก นะครับแล้วเพื่อนจะเข้าใจนะครับว่าธรรมชาติความเก่าของเนื้อปูนสัดส่วนในการผสมของเนื้อพระนะครับแต่ละครั้งนะเนื้อแบบนี้เขาผสมยังไงนะครับสีสันวรรณะแบบนี้เป็นน้ำว่านตัวไหนนะครับแก่น้ำว่านอ่อนน้ำว่านแก่ปูนนะครับปูนสุกปูนดิบอีกนะครับแก่มวลสารมันก็มีความหลากหลายเราต้องมาศึกษากายภาพโดยรวมตรงนี้นะครับเนื้อหามวลสารนี่เป็นสิ่งสำคัญ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลงกล้องดูรายละเอียดนะครับไปดูลักษณะการงอกของปูนไปดูมวลสารไปดูน้ำมันน้ำว่านนะครับที่อยู่ในองค์พระนะนั้นเพื่อนจะเห็นและเข้าใจนะครับว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมองค์นี้ไปรับชมมาได้เลยครับ
โอเคนะครับทีนี้เราก็ มาลงกล้องนะครับ ดูลักษณะกายภาพ
ดูเนื้อหามวลสารนะครับอันนี้ผมให้ดูระยะไกลก่อนนะครับเพื่อดูความเก่าของเนื้อนะครับ ดูความแห้งเก่านะฮะดูความหนึบแน่นดูมวลสาร เห็นไหมฮะ ดูน้ำว่านนะครับ น้ำว่านเนี่ยแต่ละจุดก็ส่วนมากจะบนพื้นที่สูงนะครับเส้นซุ้มอย่างเงี้ยนะก็จะขึ้นมาปกคลุมเยอะ เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ของ พระแต่ละองค์นะครับ เดี๋ยวเราจะซูมขึ้นมาใกล้ๆหน่อยนะ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างแก่มวลสารนะครับ เห็นไหมดูแคลไซต์ที่งอกนะครับเป็นปุยเป็นก้อนๆนะครับนี่คือลักษณะนะการเปลี่ยนแปลงเนื้อปูนนะครับแคลไซต์เหล่านี้เมื่อก่อนก็จะเป็นกลุ่มฝ้าขาวนะครับแต่พระเนี่ยเขาล้างไปนะครับสัดส่วนที่อยู่ในเนื้อเห็นไหมก็เป็นลักษณะแคลไซต์ในปูนสุกด้วยนะครับเห็นไหม งอกลอยเป็นปุยเนี่ยนะครับก็คือลักษณะเนื้อเนี่ยนะเขาใช้ปูนสุกกับปูนดิบนะครับน้ำมันน้ำว่านผสมนะครับ เนื้อพระก็เลยออกมาเป็นลักษณะที่มีกลุ่มฝ้าขาวนะครับ ปกคลุมเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าเป็นพระที่แก่ปูนดิบใช้ปูนดิบจัดๆนะครับผสมน้ำว่านนะ เราก็จะไม่ค่อยเห็นกลุ่มฝ้านะครับ ขาวๆนะเพราะว่า ฝ้าขาวที่งอกขึ้นมาก็เป็นลักษณะแคลไซต์ในปูนดิบนั่นเองนะครับ แคลไซต์ในปูนสุกนะครับก็มี2แบบลักษณะการเกิดแคลไซต์นะครับในพระสมเด็จ นะ มีทั้งในปูนสุกและในปูนดิบ ดูน้ำว่านสิครับเห็นไหมน้ำว่านนั้นขึ้นมาเป็นก้อนๆเลย นะครับอยู่ในเนื้อ ช่ำๆ และมวลสารเห็นไหมมีทั้งชิ้นว่านมีทั้งแร่นะครับ เนี่ยแดงๆนี่นะครับนี่คือเม็ดแดงนะครับอันนี้คือพระกำแพงซุ้มกอ นะเนี่ยนะครับมีสีรักเคลือบอยู่บ้างดำๆ เนี่ยบริเวณนี้นะครับที่เราเห็นเป็นจ้ำๆเนี่ยนะ เนี่ยนะครับก็คือมีชั้นน้ำมันชั้นน้ำว่านนะครับมากองกระจุก นะแล้วก็มวลสารนะครับ ที่บางคนเรียกว่าเนื้อเน่าเนื้อเน่านะครับเนื้อปูนไม่ได้เน่าหรอกนะครับเพราะว่าปูนเนี่ยนะเป็น แคลเซียมนะครับจุลินทรีย์เนี่ยไม่กัดกินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเผาด้วยอุณหภูมิความร้อนที่สูงนะครับปูนสุกเนี่ยนะครับและปูนดิบก็บดตามละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อปูนเปลือกหอยไม่สามารถที่จะเน่าได้นะครับมีแค่ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของเนื้อพระนั่นเองนะครับ ไอ้พวกเซียนห้างนะฮะที่มันบอกว่าเนื้อเน่าเนื้อเน่านะครับมโนกันเอาเองทั้งเพจ นะครับ เห็นเพื่อนดูมวลสารในเม็ดนี้เห็นไหมเราจะเห็นกลุ่มแคลไซต์นะครับในปูนสุกที่ ล้อมรอบเม็ดมวลสารด้วยนะ กล้องตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยนะครับกำลังขยายไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อน นะ อันนี้ใช้ 1000x แต่พอก็เห็นลักษณะเนื้อนะครับมวลสารนะลักษณะทางกายภาพ น้ำมันน้ำว่านเห็นไหมที่เกิดขึ้นในองค์พระ เห็นไหมดูเนื้อเถอะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเราไปส่องดูในพระใหม่นะครับในพระใหม่พระแท้เนี่ยนะครับที่เป็นลักษณะการสร้างด้วยปูนเปลือกหอยเหมือนกัน นะ ในพระอายุ40ปี50ปีนี่นะครับลักษณะทางกายภาพคนละแบบเลย นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเนื้อผงปูนนะครับโดยเฉพาะความแห้งความหนึบแน่นนะครับชั้นน้ำมันน้ำว่านก็ไม่เหมือนกันแล้ว นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันสร้างนะครับพระใหม่พระเก่าเนี่ยนะห่างกันเยอะ แล้วเราไปเปรียบเทียบพระเก๊นะครับที่ทำเก๊มากี่ปี 40-50 ปีเนี่ยนะครับ ลักษณะทางกายภาพเนี่ยถ้าเราศึกษาจริงๆไม่ดูพิมพ์ตำหนิเนี่ยนะครับ ไอ้พระเก๊เนี่ยคนละเรื่องเลย นะครับ พระเก๊ที่พวกเซียนห้างนะครับนำมาชี้ตำหนิกันเนี่ยนำมาไลฟ์นำมา โปรโมทเนี่ยนะครับมันคนละแบบนะคนละแบบเลย เนี่ยพวกดำๆเงี้ยผมว่าเป็นชิ้นว่านนะครับ เป็นชิ้นว่าน เห็นไหมเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับนี่คือชิ้นว่านนะไม่รู้ว่านชนิดไหนนะครับ เพื่อนดูทีครับเห็นไหม ปูนนี่งอกในเนื้อก็มีนะครับก็คืองอกมาจากข้างในนะครับ ลักษณะการงอกของกลุ่มปูนนะครับไม่ว่าแคลไซต์ในปูนสุกเนี่ยนะครับก็จะระเหยมาจากในเนื้อนะครับอยู่ทั้งในเนื้อแล้วก็อยู่ทั้งบนผิวเนื้อนะครับในบางองค์เนี่ยในพระสมเด็จที่เราเห็นฝ้าขาวๆปกคลุมเนี่ยนะครับ นั่นคือจากด้านในมาด้านนอกนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนื้อในเนี่ยเราเห็นเป็น แคลไซต์แล้วเห็นไหมเราไม่เห็นเป็นกลุ่ม เหมือนเนื้อปูนแล้วนะครับเหมือนเนื้อปูนขาวอะนะครับเป็นผงแล้วเพราะว่าเขาจับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพ เห็นไหม แต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยงอกขึ้นมาปกคลุมเป็นไข่ๆ เนี่ยนะครับเป็นปุยๆเนี่ยนะครับนี่คือลักษณะของแคลไซต์นะครับ ที่งอกและเปลี่ยนแปลง องค์นี้เสียดายนะครับถ้าเจ้าของเดิมไม่ล้างเนี่ยนะครับผมว่าสวยกว่านี้นะมีรักเดิมอยู่บ้าง มวลสารนี้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง ด้านหลังจะเห็นปูนเห็นไหมงอกขึ้นมาเป็นไข่เลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นเพื่อนดู เห็นไหม การเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูน เห็นไหมครับเมื่อเราซูมเนี่ยเราดูในเนื้อเนี่ยนะครับเมื่อเราขยายเราจะเห็นเป็นกลุ่มไขเลยนะครับนี่คือลักษณะของปูนนะครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ จากเมื่อก่อนที่เป็นเนื้อปูนสุกเนี่ยนะครับ ผสมกับน้ำมันผสมกับน้ำว่าน เห็นไหมดูเนื้อเลยครับสวยมากนะ และดูลักษณะความฉ่ำนะครับและดูลักษณะพื้นผิวนะเขาจะไม่เรียบตึงนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะลักษณะการยุบตัวหดตัวนะครับ หดเหี่ยวเห็นไหมดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมความฉ่ำนะครับของเนื้อปูน ของน้ำมันตังยิ้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับเพื่อนเนื้อพระเนี่ย นี่กลุ่มนี้มีน้ำว่านเยอะเห็นไหมฮะก็จะมีลักษณะของสีน้ำว่านเหลืองๆนะครับ เห็นไหมเมื่อเรา ซูมเข้ามาใกล้ๆเราจะเห็นปูนเลยว่าเป็นลักษณะการงอกของปูนเห็นไหมเปลี่ยนมาเป็นแคลไซต์ เนี่ยเพื่อนดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ เห็นไหมเนี่ย แคลไซต์ในปูนสุกนะครับที่งอกที่เปลี่ยนแปลงเห็นไหม ถ้าเราขยายด้วยกล้อง 2000x 3000x เนี่ยนะครับเราจะเห็นลักษณะโครงสร้างที่ละเอียดกว่านี้นะครับ แต่นี้กล้องตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ เป็นกล้อง 1000x เห็นไหม ลักษณะการงอกคืองอกตั้งแต่อยู่ในเนื้อนะครับขึ้นมาจากเนื้อนะครับ เห็นไหม เนี่ยสัดส่วนที่เนื้อปูนเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วในพระสมเด็จแต่ละองค์นะครับลักษณะทางกายภาพเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีเหมือนกันทุกองค์นะครับ ไม่ใช่ว่าจะงอกเป็นกลุ่มฝ้าขาวเหมือนกันหมดนะครับ บางองค์ที่แก่ปูนดิบเนี่ยนะครับเนื้อแกร่งๆเนื้อเนียนๆแก่ปูนดิบจริงๆเนี่ยนะครับ ไม่เห็นเป็นกลุ่มฝ้าขาวเลยจะเห็นเป็นกลุ่มลักษณะเนื้อปูนดิบที่เป็นไข นะครับ พระสมเด็จเนี่ยนะนี่คือความพิเศษและก็ความลักษณะกายภาพที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะปูนเนี่ยนะครับเขาใช้เนื้อปูนที่ผสมเนี่ยนะครับ ปูนเผาแล้วก็ไม่เผา นะปูนดิบก็คือปูนเปลือกหอยนะครับที่ไม่ได้เผาไฟ นะปูนสุกนะครับก็คือกลุ่มเปลือกหอยที่เผาไฟนั่นเองนะครับนั่นแหละเขาใช้2แบบนะครับ ถ้าในไพรต้นๆเนี่ยจะเป็นปูนสุกอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ดูด้านข้างหน่อยนะครับ ด้านข้างเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นรักนะครับว่า พระองค์นี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นพระที่ลงรักนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับในรอยปลีเนี่ย เห็นไหมเราจะเห็นรักเดิมนะครับที่โดนล้างแล้วก็ที่ซึมลงไปอยู่ในเนื้อ เห็นไหมในรอยปลีเนี่ยเราจะเห็นรักนะครับ เนี่ยรักที่ล้างออกไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาลงไปอยู่ในรอยปริรอยแยกเนี่ยนะครับ ก็คือล้างออกได้ยากอะนะครับ เห็นไหมแล้วดูความแห้งของรัก เนี่ยรักเก่าที่อยู่ในรอยแยก ด้านข้างนี่มวลสารก็เห็นเยอะ เห็นไหมพระองค์นี้นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะครับมวลสารนี่จัดจ้านมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนดูนะครับไว้เป็นตัวอย่างแนวทางในการศึกษาได้นะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับ เผื่อท่านมีพระเนื้อหาอย่างนี้อยู่ที่บ้านนะครับหรือ มีโอกาสได้ส่องนะครับได้ส่องได้พิจารณานะครับ ท่านก็ได้จับถูกนะครับเช่าหาถูกว่าแบบไหนเป็นของแท้นะครับแบบไหนที่ถึงยุคจริงๆนะครับ ดีกว่าไปเล่นพิมพ์นิยมนะครับตามเซียนนะสายตำหนินะครับ แพงแต่ว่าเก๊นะครับไม่รู้จะเอาทำไมนะ พระปล่อยหากันเช่าหาเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับเป็นหลัก10 ล้านนะ5 ล้าน6 ล้านนะครับแต่เก๊ล้วนๆนะครับ ก็ไม่รู้จะเช่าหาไปทำไมไม่รู้จะไปศึกษาตามทำไมนะครับ ไม่ได้ความรู้ไม่ได้อะไรเลยนะครับแนวทางในการศึกษาตำหนินะครับ พิมพ์ต้องถูกนะตำหนิต้องถูกเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า ศึกษาตั้ง100 ชาตินะครับ ก็ไม่มีทางที่จะได้พระแท้ นะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะใช้แนวทางไหนในการศึกษาและพิจารณาหาพระแท้นะครับในพระสมเด็จวัดระฆังก็ดีบางพรมก็ดีวัดเกตก็ดีนะครับหรือวัดอื่นๆก็ดีนะครับที่สมเด็จพุทธจารย์โต นะครับท่านได้ สร้างเอาไว้ให้ลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังนะครับได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้เราเนี่ยได้บูชานะฮะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ศรัทธาในศาสนาพุทธนะครับและศรัทธาในพระเครื่องหรือสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอเพื่อนทุกท่านนะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและท่านใดสนใจนะครับอยากจะเก็บสะสมองค์นี้นะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0968184377 นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ